พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เข้ามาพบกับช่องสาวอรัญพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวอรัญสิพาพี่พาน้องมากินข้าวพี่น้องค่ะ กินข้าวกับ แหนมทอดพี่น้องแหนมหมูค่ะพี่น้องค่ะ แหนมหมูทอด พี่เพิ่น เอามาฝากพี่น้องค่ะพี่เพิ่นเอามาฝากเอามาให้เนาะพี่น้องเนาะพี่เพิ่นแบ่งมาให้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พรด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นแบ่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ น่องไก่พี่น้องค่ะ แล้วก็ แกงค่ะพี่น้องค่ะ แกงเลียงค่ะพี่น้อง แกงเลียงหนึ่งสองสามสี่โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ แกงเลียง แกงเลียงใส่บวบ ใส่เห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้กับพี่เพิ่น เอามาให้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องขอบคุณพี่เพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะขอให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อค่ะ ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะแหนม เพิ่นก็เอามาฝากให้พี่น้องค่ะ พี่พรเพิ่นเอามาฝากให้แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ผัดหยังนอกพี่น้องนึกบ่ออก
ประกาศ
ผักกาด ใส่ไข่พี่น้องค่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ เหลือติดถ้วยอ้อเจาะได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผัดอีหยังเนาะผัดกะเพราไก่พี่น้องค่ะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมาอุ่นแล้วพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคะก็จะกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะและฝากกดติดตามช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะและกดติดตามทางแฟนเพจของสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ มาค่ะมาพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆน้ำสาวอรัญจ้า มาพี่น้องคะโอ้ยดับแรก กินแหนมหมูกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหมันๆพี่น้องค่ะของสอบสาวอรัญเลยค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณพี่เพิ่นค่ะ พี่น้องค่ะเพิ่นแบ่งมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเจริญเจริญให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ มาพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง สุดยอดค่ะ แซ่บนัวพี่น้อง อือหือ นัวนัวพี่น้อง ผัดอันนี้ ลูกสาวเฮ็ดพี่น้องนัวแห้ง สุดยอด เอาหยังมาแลกบ่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย ของแซ่บกันเนาะพี่น้อง พี่น้องคะเยิ้มๆฉ่ำๆพี่น้องคะโอ้ย มึงแตะการกินกับพี่น้องแต่บ่แซ่บแล้วพี่น้องดูดแม่ดูดมือพร้อมพี่น้องคะโอ้ย คักขนาดพี่น้อง สุดยอด อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้องว่าลืมหยังพี่น้องกินข้าวยังเบาเนาะสาวรันเอ้ยว่ามาแล้วสามมาแล้วแปดแปดอีกแล้วนะเจ้า พี่น้องก็สิว่าแล้วเนาะ ลืมตัวเนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องสาวอรัญเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเวลาสาวอรัญลงคลิปใหม่พี่น้องค่ะ ก็จะเด้งขึ้นไปเวลาพี่น้องกดติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะเด้งเข้าไปในช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเลื่อนหายากเลยค่ะพี่น้องค่ะกดรับชมได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ยสุดยอด เดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้ยสาวรันเอ้ยกินข้าวเจ้ายังเว้าสัมมาแล้วแปะแปดอยู่เนาะโอ้ยก็บอกกับพี่กับน้องละเนาะ บอกกับพี่กับน้องบ่ฮู้จักเมื่อยดอกค่ะ ถ้าเว้าผู้เดียวก็เมื่อยก็เก่าพี่น้องค่ะ คนมักเว้าเนาะพี่น้อง นัวนัวพี่น้อง จับข้าวพี่น้องผัดอยู่ ไม่ได้ยังแปลกๆพี่น้องเอ้ย แกงเลียง แกงเลียงกับแซ่บพี่น้องค่ะนัวนัวพี่น้อง แกงเลียง1 2 3 4ค่ะพี่น้องบ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะบ่ผิดค่ะ แกงเลียงใส่บวบ ใส่ฟัก ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ อันนี้พี่เพิ่นก็เอามาฝากเหมือนกันพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆพี่น้อง เอากับข้าวกับน้ำแบ่งมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เพิ่นเจริญเจริญให้ร่ำให้รวยเนาะพี่น้องเนาะ ขอเบิดเนาะ <laughs> แซ่บ เลือดใหม่เลือดมือ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สาวรันก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ สาวรันก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่น้องคะ และกดติดตามทางแฟนเพจของสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ